เคยได้ยินแต่ไม่เคยกิน
เป็นยังไงถ้าวันนี้กิ่งลองทำเมนูตามคอมเมนต์นะคะ เป็นเมนูที่เขาบอกว่าเป็นเมนูโบราณเลยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 คนหนึ่งก็เพิ่งเคยทำอีกคนหนึ่งก็เพิ่งเคยกินนะคะ
เอาล่ะ
เริ่มจากสไลด์สันคอเลยนะ กิ่งไม่ทานเนื้อวัวนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้เป็นสันคอแทนที่เราจะไปใส่แกงกันนะคะ
เตรียมผัก
ก็จะมีใบโหระพาข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนด้วยนะคะ
ค่ะ
มาตั้งน้ำกันค่ะ กิ่งจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเราแล้วก็ตามด้วยสันคอที่กิ่งเอาไปสไลด์มาเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ลงไปต้มค่ะหลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำพริกกะปิค่ะ ใครจะตำขึ้นมาใหม่หรือว่าเป็นน้ำพริกถ้วยเก่าก็ได้นะคะหลังจากนั้นกิ่งก็จะใส่หอมแดงทุบแล้วก็ตะไคร้ซอยลงไปค่ะ
ใช้
ตามด้วยพริกขี้หนูสวนนะคะ ต่อไปเรื่อยๆจนหมูของเราสุกเลยนะคะหลังจากนั้นกิ่งก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเมนูนี้นะคะ
ต้มค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ เขาเป็นเมนูโบราณที่เรียกว่าแกงรัญจวนนะคะ เสร็จแล้วก็จะปิดเตาแล้วก็บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็จะได้กล่องข้าวแฟนหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เป็นเมนูที่ทุกคนบอกว่าต้องทานให้ได้เลย
ซดน้ำก่อน อื้อหือ อื้อหือ เว้ยเอ้ย ขอคนเดียวเลยได้ไหม ได้ไหม
ถ้วยตั้งใหญ่
นี่เรากินหมดได้เลยนะเนี่ย
แกงนี้เรียกว่า แกงรัญจวน
อืมเหรอ แบบนี้ใช่ไหม เคยได้ยินแต่ไม่เคยกิน ไม่รู้ด้วยว่าแกงแบบนี้ อืม อร่อยอ๋อแต่น้ำพริกกะปิ อืม ขอบคุณนะอ้วน อืมอร่อย เพิ่งเคยกินแกงรัญจวน อืม